การนำรูปภาพของคนอื่นที่เขาจดลิขสิทธิ์ ย้ำที่เขาจดลิขสิทธิ์ แล้วมาโพสต์มาใส่ในข้อความมาใส่ในเพจ Facebook ของตนเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการละเมิดด้วยเช่นเดียวกัน แต่โดยส่วนมากแล้วครับ ภาพที่เป็นภาพจดลิขสิทธิ์ส่วนมากแล้วจะอยู่ที่ Google นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ผมได้เห็นภาพนี้มันเป็นภาพที่ได้รับรางวัล ผมก็เลยนำมาประกอบ crop แคปชั่นนะครับ crop ไว้แล้วก็ทำเป็นแคปชั่นในช่องของตนเอง หลังจากนั้นก็ถูกแจ้งเตือนในเรื่องของการติดเหลืองแต่ติดแดงนะครับ ต้องย้ำก่อนนะครับว่าคือเป็นภาพที่เขาจดลิขสิทธิ์นะ โดยส่วนมากแล้วจะอยู่ในส่วนของ Google มากกว่านะครับ ส่วนนี้ของ Facebook นะครับ ที่เพื่อนๆลงในเพจหรือ Facebook เนี่ยภาพเหล่านี้ไม่ค่อยมีลิขสิทธิ์นะครับ แต่การนำภาพของคนอื่นมาเราควรที่จะให้เครดิตเพจ Facebook นะครับของเจ้าของภาพด้วย อันนี้ก็จะเป็นมารยาทในเรื่องของการนำภาพของคนอื่นมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับ บางท่านอาจจะถูกแจ้งเตือนนะครับ บางท่านอาจจะไม่ถูกแจ้งเตือน แต่ค่าการมองเห็นของท่านอาจลดลงหรือนะครับท่านไม่รู้ว่าจะตรวจสอบตรงไหนนะครับ อันนี้คือวิธีการนะครับ ท่านจะต้องแชร์เก็บไว้ดูนะครับ บางทีท่านจะต้องใช้คลิปนี้เพื่อค้นหาในเรื่องของรูปภาพลิขสิทธิ์นั่นเอง มาดูวิธีการกันเลยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เข้ามาที่แดชบอร์ดมืออาชีพครับ เครื่องมือของคุณการสร้างรายได้ แตะเข้าไปครับ สถานะการสร้างรายได้ กดคำว่ารายได้ครับ ดูนะครับ ตรงนี้มันเขียวอยู่นะ เครื่องหมายถูกนะ รายได้เยี่ยมมาก คุณสามารถสร้างรายได้จากเนื้อหาของคุณไม่ได้ผิดกฎกติกาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้เข้าใจตรงนี้จะไม่มีการแจ้งเตือนตรงนี้คือเป็นเขียวอยู่ แตะเข้าไปครับ โปรไฟล์ของคุณกำลังใช้งานและสร้างรายได้อยู่ นั่นก็หมายความว่าไม่มีการแจ้งเตือนว่าละเมิดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดูตรงนี้ครับ เพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรไฟล์ของคุณ ปัญหาต่างๆเนี่ยเวลาจะตรวจสอบเนี่ยคือสถานะโปรไฟล์มันเป็นแบบไหนนะครับ มันสามารถดูได้ตรงนี้ด้วยนอกจากการแนะนำโปรไฟล์ แตะเข้าไปครับสถานะโปรไฟล์ การดำเนินการที่เราทำได้โปรไฟล์มีบางอย่างมีปัญหานะครับ มีปัญหาเห็นไหมครับ ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับ ตัวที่ 3 ข้อมูลเท็จและอันตรายต่อร่างกายนะครับ เพิ่มข้อความแจ้งในโพสต์ของคุณแล้ว ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงด้านล่างนะครับ แนะนำกำลังใช้งานการสร้างรายได้ได้ปกติไม่ได้มีผลใด ๆ ทั้งสิ้น แตะเข้าไปดูนะครับ ตัวข้อมูลเท็จและเป็นอันตรายตัวที่ 3 ตัวนี้นะครับ วันที่ 25 พฤศจิกายน 2024 นะ Facebook นะครับ เพิ่มข้อความแจ้งลงในโพสต์ของคุณแล้ว แจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผู้ตรวจสอบข้อเท็จจริงอิสระตรวจสอบข้อมูลในโพสต์ที่คุณแชร์และระบุว่าข้อมูลขาดบริบทโดย Facebook ได้เพิ่มข้อความอันนี้คือสาเหตุนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากผู้ตรวจสอบอิสระก็คือหมายความว่านะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะดูข้อตรวจสอบข้อเท็จจริง ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับมันเป็นนโยบายนะเนี่ยไอ้ตัวนี้คือนโยบายนะครับ ฉะนั้นนะครับ คนที่สามารถตรวจสอบเราได้ก็คือเป็นคนอีกคนหนึ่งที่ Facebook ผมไม่มั่นใจว่าเขาจ้างหรือเปล่าอะไรไม่รู้นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของเจ้าของลิขสิทธิ์รูปภาพนะครับ เจ้าของลิขสิทธิ์รูปภาพก็น่าจะเป็นได้ อันนี้คือคาดเดาเอานะครับผม คือสิ่งที่คุณทำได้หากคิดว่าเราตัดสินผิดพลาดคุณสามารถขอให้ตรวจสอบนะครับ อันนี้คือภาพนี้นะครับ ภาพนี้หลาย ๆ ท่านคงเห็นเนาะ คือมันเป็นภาพของ National Geographic นะครับ Award เป็นภาพที่ได้รับรางวัล ผมคิดว่านะครับมันน่าจะมีลิขสิทธิ์ ย้ำมันมีลิขสิทธิ์ของเขาของ National Geographic อยู่แล้วในส่วนของ Google นะครับ ทีนี้คนที่เอาภาพนี้มานะครับ แล้วก็เอามาลงใน Facebook ของตนเองนะครับ ลงในเพจของตนเอง ก็จะโดนละเมิดเช่นเดียวกันนะครับ ผมก็ไปนำภาพนี้มานะครับ เพราะว่าเห็นว่ามันสวยดีนะครับ ก็มีการแจ้งเตือน น่าจะเป็นลิขสิทธิ์ในเรื่องของรูปภาพนะครับ แต่ถ้ารูปภาพใดที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ มันก็สามารถเอามาได้ปกตินะ อันนี้คือภาพที่เขาจดลิขสิทธิ์เป็นภาพที่มีรางวัลนะครับ สถานะบัญชีเข้ามาดูนะครับ เห็นไหมครับ พอแตะเข้าไปดูแล้ว คือภาพนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ผมบอกว่าสวยสุดๆ อย่างกับจับวางนะครับเหมาะกับรูปภาพเนี่ยครับ อันนี้รูปภาพนี้นะดูตัวเลือกครับ ดูตัวเลือกตรงนี้ ขอให้ตรวจสอบนะครับ ดูสถานะโปรไฟล์ตรงนี้ขอให้ตรวจสอบ ไม่ให้ตรวจสอบเพราะยังไงเราก็ผิดอยู่แล้ว ดูสถานะโปรไฟล์เราสิมีปัญหานะครับ มีปัญหานะครับ ในเรื่องของการสร้างรายได้นะครับเนี่ยนะครับ ฉะนั้นทำยังไงนะครับ เราก็ต้องไปลบนะครับ <laughs> ต้องไปลบโพสต์นั้นออกนะครับ ไปลบโพสต์นั้นออก แต่ว่าการสร้างรายได้ได้ปกตินะครับ เราก็อย่าไปทิ้งไว้นานก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันละเมิดในเรื่องของลิขสิทธิ์ของคนอื่นเขานะครับ บางภาพที่เอามาจาก Google นะย้ำจาก Google นี่คือส่วนมากภาพมันจะมีลิขสิทธิ์นะครับ แต่ถ้าในส่วนของ Facebook หรือเพจของเราที่ใช้ปกตินะครับ ของคนนู้นคนนี้ส่วนมากจะไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้แจ้งไว้ให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ ถ้าเรามีภาพเป็นของตัวเองก็จะดีที่สุดนะครับในการสร้างรายได้ของ Facebook นะครับ ฉะนั้นนะครับก็ไปลบโพสต์นี้ออกแค่นั้นเองก็จะคืนสู่ภาวะปกติครับ